ไม่ดูดเลยสบู่งงเวอร์ เลขหนึ่งค่ะสบู่เลขหนึ่งสบู่มันไม่ดูดแล้วจ้าลูก สบู่มันไม่ดูดแล้วลูกจ๋า ดูดสิคะลูกจ๋าดูดสิจ๊ะลูก กลุ่มฟรีใครอยากได้ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีอยากได้เครดิตฟรี add ไลน์ที่หนูปักหมุดนะคะ เป็นอย่างคือบ่ดูดค่ะสบู่ก้อนละ50 บาทนะคะกล่องสุ่มกล่องมงคลนะคะ กล่อง150นะคะ สุ่มทองแล้วก็เงินสดนะคะ รหัส88ค่ะกล่องสุ่มเอ้ยทำไมสบู่ไม่ดูดงงมากเลยอ่ะ สบู่ลองกดเป็นรหัส99ดูนะแม่ สบู่ก้อนละ50 บาทลองกดเป็นรหัส99ดูนะคะ ไม่ดูดงงเหมือนกันว่าไม่เป็นไรไม่ดูด ระบบไม่ดูด ขอเปลี่ยนเป็นระบบอมได้ไหมจ๊ะ งงเลย ไม่ดูด 88ก็ไม่ดูด เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นกับระบบ หลังบ้านดิฉัน ออกมาแล้วจ้ะ มาแล้ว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  ดูดแล้ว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 จ้า โอ้โห ดูดช้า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 มาก สบู่ก้อนละ50 บาทค่ะรหัส99ก้อนละ50 บาทส่งฟรี ยังมีที่ขูดท้าวเวทไหมคะตัวนี้มีค่ะแต่เราจะเก็บไว้ใส่ให้ไปในกล่องสุ่มนะคะ แบบนี้ใช่ไหมแม่ แผ่นขูดท้าวเวส ข้างหลังเป็นคาถาสวดตั้งจิตตั้งใจขอพรอธิษฐานแล้วใช้เหรียญ10ขูดด้านหน้าเป็นรูปแบบใหม่นะคะงดการจุดธูปลดมลพิษนะคะแม่ ใช่ไหมแบบนี้นะมีค่ะแต่หนูไม่ได้เปิดนะคะอาจจะแจก 5,000 นะลืมจะแล้วอ่ะ อ่ะ คนนี้หนูให้ 5,000 คนนี้หนูให้ 5,000 โทรก่อน สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ใช่คุณเบญจรัตน์ไหมจ้า
ใช่ค่ะ
อะไรนะใช่ไหมจ้า
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เอา ถ้าวางสายฉันไปโทรกลับเด้อ เอ้ยเมื่อกี้มันนับมา 5,000 บาท ผีหลอกปะเนี่ยเอาโทรกลับ จ้า คุณเบญจรัตน์ไหมจ้า
ใช่ค่ะ
โทรจากเจ๊ฟองเบียร์จ้า
อ๋อค่ะ
จะโทรมาบอกว่าคุณเบญจรัตน์ได้ F กล่องสุ่มมาใช่ไหมจ้า
ใช่ค่ะ
ได้เงินสดสุ่มได้เงินสด 5,000 บาทนะคะ
อ๋อค่ะ อันนี้ต้องทำยังไงบ้าง
เคย F เรามากี่รอบแล้วคะเนี่ย
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกคืออุ้ยโชคดีมากเลยเดี๋ยวเราใส่ตังเข้าไปในกล่องนะคะก่อน เปิดกล่องถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ได้นะจ๊ะ
ค่ะ
เสียงดูไม่ดีใจเลยอ่ะ
กำลังแบบว่าดูอยู่เพิ่งแบบว่าเพิ่งกดไปเมื่อกี้นี้เลยเอ้ย
ดูเจ๊ฟองเบียร์มานานหรือยัง
ดูมาสักพักแล้วค่ะ
หรออุ้ยตายแล้วโชคดีมากเลยบางคนเขา
โอเค ใช่
F กันมาเป็นลูกค้าประจำ F กันมาเป็นแบบร้อยร้อยรอบเขายังไม่ได้นี่รอบแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็ลอง
อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
บูรณ์ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรนะคะ
เพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์ได้ไป 5,000 ส่งมาค่ะมาให้กินมั้งสิ
อ๋อได้เลยค่ะ
โอ้ยได้ไหม
ได้
โอ้ยน่ารักมากเลยอย่างนี้คบกันได้หน่อย
แต่ว่าหน้า มันเป็นหน้าสดแบบหน้ามัน
อะไรนะ
มันเป็นหน้ากูดทำเป็นมะขามแกะได้ไหมน่ะ
ได้หมดแล้วเปลือกก็เอามาได้หมดแหละลากเลิกเอามาได้เลย
มะขามแบบ ได้เลยค่ะได้ส่ง
เอ้ ยคบกันได้หน่อยอย่างนี้ได้ไป5,000แน่เห็นปะ คนเราคบได้ก็ตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวเรา
ได้
แนะนำนะเวลาได้รับกล่องแล้วถ่ายวิดีโอไว้นะคะถ้ามีปัญหาตรงไหนเราจะได้แก้ไขนะคะ
ค่ะ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะ